วิน เมธวิน อิ่มใจทำบุญรับวันเกิด แฟนแชร์โมเมนต์ผ่านแฮชแท็ก #HappyWinTurn23 ทะลุเทรนด์ วิน เมธวิน อิ่มบุญอิ่มใจทำบุญรับวันเกิด ทำบุญร่วมพิธีเททองหล่อพระประธาน ณ วัดโนนหัวช้างรัตนาราม จังหวัดชัยภูมิกับครอบครัว เหล่าแฟนๆ แชร์โมเมนต์ผ่านแฮชแท็ก #HappyWinTurn23 ทะลุเทรนด์ เรียกว่าอิ่มบุญอิ่มใจรับวันเกิดเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มฮอตแห่งยุควิน เมธวิน ที่ฉลองวันเกิดด้วยการไปทำบุญร่วมพิธีเททองหล่อพระประธาน ณ วัดโนนหัวช้างรัตนาราม จังหวัดชัยภูมิกับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา งานนี้แฟนๆ ได้เผยภาพแชร์โมเมนต์ต่างๆ ที่หนุ่มวินทำบุญกับครอบครัว รวมถึงอวยพรวันเกิดผ่านแฮชแท็ก #HappyWinTurn23 ฮอตทะลุเทรนด์เพราะน่ารักและอบอุ่นแบบนี้แฟนๆ ถึงรักมากขึ้นทุกวัน